หลุยส์สกอตเหรออันนั้นนะเกรงใจ สวัสดีค่ะทุกคนั
สวัสดีคร บ เย้
พบกับคุณปลาดาว Reaction X
ต้นสนครับ เย
เย้
้
พวกเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะคุณมึง
<laughs> กลับมาอีกแล้ว
ก็เรียกได้ว่าคลิปนี้กับคลิปที่แล้วนี่ก็คือใกล้ชิดสนิทสนมกันมากนะคะอาจจะแบบวันเมื่อวานนี้เพิ่งลงคลิปที่แล้ววันนี้ก็ลงคลิปอีกแล้วทำไมถึงลงคลิปบ่อยจังเลยช่วงนี้จริงๆไม่ได้ลงคลิปบ่อยหรอกค่ะทุกคนเพียงแค่ว่าเผอิญว่ามี
จริง
OST ออกมานะคะหรือว่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์นั่นเองนะคะของเรื่องปลาบนฟ้านะคะทุกคนในเพลงนี้มีชื่อว่าอะไรคะเพื่อน
ใช่ครับผม เอเพลงข้างๆขับร้องโดยหลุยส์ ธนวิน
หลุยส์สกอตเหรอ
ธนวิน
อันนั้นนะเกรงใจ คนละหลุยนะคะคนละหลุยนะคะ I'm sorry นะ
ก็คือรู้เลยนะคะว่าแก่ขนาดไหนนะ
I'm sorry ด้วยจริงๆนะคะทุกคน นะคะ I'm sorry ด้วยนะคะทุกคนนะคะก็เดี๋ยวเราจะมา
ดักแก่
reaction นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ด้วยว่าเพลงเนี่ยมันมี Easter egg มีสัญลักษณ์อะไรที่พอจะแบบใบ้นำไปสู่แบบตอนจบของซีรีส์หรือว่าการดำเนินเรื่องของซีรีส์ก็ตามนะคะซึ่ง
ใช่ อืม
จริงๆเราก็ดูกันมาทุกคนต้องฟังก่อนนะเราดูกันมารอบนึงแล้ววิเคราะห์กันมาแล้วนะคะแต่เราจะดูให้ทุกคนดูอีกทีว่าเราชอบซีนไหนเนาะจะได้เห็นว่าเรามี
ใช่
reaction กับซีนไหนมากที่สุดนะคะ
อ่ะเท้า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะ
ความก่อน เท้าความก่อนเท้าความก่อนคือพูดถึง
ว่า
OST เนี่ยคือก็จะเห็นใช่ไหมว่าของ GMM เนี่ยเขาจะมีซีรีส์วายอยู่หลายตัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Dark Blue Kiss เพลงเม้งล่าสุดนี้ก็นิทานพันดาวซึ่งเราจะเห็นว่าซีรีส์ของ
มี ใช่
GMM ที่ทำมาจาก กูจะพูดผิดอีกไหมทำมาจากนิยาย ซีรีส์ที่ทำมาจากนิยาย
มาจากนิยายยังไม่จบอีกไอเนี่ย
ของ <laughs> ของ GMM ส่วนมากเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีเส้นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแตกออกไปจากตัวนิยายในบางส่วน
ใช่แล้ว
ใช่คือเราเห็นในจุดนี้แหละคือเอาจริงๆนะเราก็พูดก่อนว่าไอ้ reaction กับ recap ตัวนี้ที่เรากำลังจะทำเราอ้างอิงจากตัวเฉพาะซีรีส์อย่างเดียวคือเราไม่ได้ดูจากนิยายหรือเราไม่ได้มี detail อะไรจากตรงนู้นเลยข้อมูลในส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการคาดเดาจากตัวซีรีส์ล้วนๆไม่ได้มีนิยายผสมเนาะ
ล้วนๆ ใช่แล้วค่ะทุกคนแล้วก็มาจากสัญลักษณ์ของในตัวซีรีส์เท่านั้นนะคะซึ่งเราไม่ทราบ่นะว่าในนิยายเป็นยังไงนะคะแต่ว่าเป็นว่าเราตีความกันประมาณนี้เนาะทุกคน
ต้องบอกก่อน ใช ใช่นั่นแหละ
นะคะ
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะได้ไปดูกัน
โอเคนะ จริงๆก็คือเริ่มจาก EP ที่2แหละ เพลงอะ
ใช่
ถูกไหม
ใช่
ก็คือเริ่มจาก EP ที่2เหมือนเริ่มเรื่องมันเริ่มจริงๆ คือจุดเริ่มต้นมันอยู่จากตรงนี้
ใช่
จะใกล้อะไรขนาดนั้นวะ
ที่ต้องไปแอบรักใคร
โอ้ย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 ใกล้หัวนมไป
ข้างเดียว อย่าว่าหนูมูวิน
Sorry อ่ะทุกคน sorry โฟกัสผิด
อยากให้หิมะตกในประเทศไทยอาจมีนะวันนั้นแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไร
นับอยู่
รถไม่ติดมันจะเป็นไปได้ไงอยากให้ปลาอยู่บนฟ้ามันก็คงจะยากไป
น่ารักอ่ะดูปลาดิ น่ารักมาก
น่ารักน่ารักโอ้
มันก็คงจะเศร้าคิดแต่ไม่ถึง
<laughs> น้ำสาดโอ้โหสดชื่นจ้ะ
มันก็คงจะเหงามันจะดีกว่าไหมถ้ารักคนที่รักเราลองมองข้างๆสิแล้วเธอจะเห็นเขาไม่ต้องบินขึ้นไปบนฟ้าแค่ลองมองข้าง
เนี่ยชอบฉากนี้ชอบฉากนี้
ใช่ ดูความ
คือ
แบบดาวมหาลัยมาก
คือแพนกล้องให้เห็นเลยว่าแบบเนี่ยคือแบบคือดาวคือปลาบนฟ้าคือแบบคือสิ่งสูงส่ง
เออ ใช่
เออ เธอเห็นไม่มีใครรักเธอ
เพลงนี้มีท่าเต้นด้วยนะทุกคน ถ้าใครอยากเห็นพวกเราเต้นก็คอมเมนต์กันลงมา
นั่นแหละ ขอร้องขอร้องอย่าทำอะไรที่ฆ่าตัวเองอย่าทำอะไรที่ฆ่าตัวเอง
อย่าเลย เออ ไว้น่ารักอ่ะ
อยากให้หิมะตกในประเทศไทย
ในประเทศไทยอาจมีนะวันนั้นแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไรอยากให้กรุงเทพรถไม่ติดมันจะเป็นไปได้ไงอยากให้ปลา
เอาจริงๆเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายช็อตเลยใช่ไหมที่เราจะแบบ ไปถึงในซีรีส์อะ ที่
ใช
อยู่บนฟ้า
เราจะได้
่
มันก็คงจะยากไปรักใครที่เขาไม่รัก
กรี๊ดแล้วก็กรี๊ดอีกแล้วก็กรี๊ดอีกแต่กูคาดหวัง
จริง
มันก็คงจะเศร้า
นะว่ากูจะไม่ต้องร้องไห้เหมือนกับเรื่อง
คิดแต่ไม่ถึงมันก็คงจะเหงามันจะดีกว่าไหมถ้ารักคนที่รักเรา
นิทานพันดาว กูให้แตกมาแล้วกูไม่เอาแล้ว
อาจจะมีแบบนิดนึงแหละน้ำตาซึมใดๆเออ
ลองมองข้างๆสิ ต้องบินขึ้นไปบน
เออใช่
นี่ไง feel good อะเนาะมันก็แบบคือเวลาหน่วงมันก็
ฟ้าแค่ลองมองข้างๆดูนะเธอจะเห็นคนหนึ่ง
พูดถึงเวลาหน่วงมันก็จะหน่วงไม่สุดอะมึงมันจะหน่วงแบบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเดี๋ยวก็กลับขึ้นมาดีอีก
ที่รัก ไม่ต้องมัวแต่มองบน
นั่นดิ ดูเข้าไปดู
อืม
ฟ้าไม่ต้องยอมไม่
หนังด้วยกันน่ะ
เออ
ขอร้องนะ
เขามีซีนเยอะเนาะ
คำว่ารักนะอยู่ตรงนี้ไม่ไกล
ใช่เยอะมาก
เหมือนมันค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์จริง
เธอเห็นไม่มีใครรักเธอ
โอ้
โอ้โหจับหน้ากันในห้องสมุดไม่รู้เลยว่าชอบกันไม่รู้เลย
อื ม
อุ้ยเช็ดปากอุ้ยเช็ดปากอุ้ย
นี่นี่นี่ชอบฉากนี้อีกอันนึงอีกอันนึงอันนี้ก็ชอบเนี่ยปิ้ง
เออใช่ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
ขึ้นไปบน
เหมือนหัวใจของปีป่ะ
เขาถอดเสื้อ
อ่า อ่า อ่าอ่า
เนี่ย
จับมือกันหน่อยเขาจับมือกันหน่อยเขาจับมือกันหน่อยอ่า
ชัดเออ ชัดมาก
อ่า
ไม่ขอร้องนะคำว่ารักนะอยู่ตรงนี้ไม่ไกล
ไม่ไกล
จะเห็นไม่มีใครรักเธอ
ไม่มีใครรักเธอ You see
Baby can you see
me can you see
Baby can you see Baby can you see เธอเห็นไหมมีใครรัก เธอลองเต้นไงวะ
นี่ ทุกคนก็จะเห็นแล้วนะว่าเราสนใจแค่ที่ตรงหัวใจตรงนั้น
อ่ะ
เพราะว่ามันใกล้หัวนมของน้องปีมาก
ไอ้
นะคะใกล้กับหัวนมของน้องปีนะคะ
คือ แล้วอีนี่ต้องคือยังไงต้องสนใจหัวใจที่มันแบบใกล้ขาเหรอ
แต่มันรู้สึกเลยว่าอาจจะเป็นไม่ <laughs> มันอาจจะเป็นฉากที่สำคัญมากๆนะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่หัวใจมันเด้งขึ้นมา มันเหมือนกับว่าเปิดใจแล้วอะเข้าใจปะ
อ่าใช่ใช
สัญลักษณ์มันเหมือนกับมันจะมีจังหวะเปิดใจ
่
มีจังหวะแบบเรียนรู้ มีจังหวะแบบแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยมากมายเลยนะคะ
อ่า ใช่ใช่
พูดก่อนว่าเรื่องเส้นเรื่องจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้ได้ได้พูดถึงเส้นเรื่องใช่ไหมในส่วนของที่นี่เห็นนะย้ำก่อนนะย้ำก่อนว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัว
ส่วนตัว
ส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะเราก็เห็นว่าในฉากแรกเลยเนี่ยก็คือแบบเป็นในเรื่องประเด็นของปีกับเมืองน่านเขาชี้ให้เห็นในสองคู่นี้เขาชี้ให้เห็นในสองความสัมพันธ์ซึ่งส่วนตัวเราว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของใครเป็นปลาบนฟ้าของใคร
เท่านั้นนะ นะ อืมใช่ใช่ชี้ให้เห็นแต่ต้น
อ่าเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไปดูใน Official Trailer Official Trailer คือตัวหลักของมันเนี่ยล่าสุดที่มันเพิ่งปล่อยออกมาเนี่ยมันจะมีช็อตหนึ่งที่ตัวไอ้เจ้าหมอกเนี่ยบอกกับปีคุยโทรศัพท์กับปีอ่ะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเมืองน่านเป็นปลาบนฟ้าของปีสำหรับเราปีก็เป็นปลาบนฟ้าของหมอกเหมือนกันซึ่งมันก็เอามาสอดคล้องกับในตัว
เทรลเลอร์ อืม
MV นี้ที่แบบว่าโอเคใครเป็นปลาบนฟ้าของใครซึ่งปลาบนฟ้าในที่นี้
อืมเห็นได้ชัด
ที่เรามองอ่ะก็คือเหมือนเขาเป็นประมาณว่าเหมือนเป็นสิ่งที่เอื้อมไม่ถึงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่เป็นสิ่งเป็นไปไม่ได้แล้วจริงๆแล้วอย่างจุกหัวนมที่กูสนใจเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความหมายอยู่เหมือนกัน
อ่า มันมีความหมายเดี๋ยวเราค่อยเล่ากันตรงนั้น
มันมีความหมายอยู่เหมือนกันอ่ะก็จะค่อยๆพูดไปกับเรื่องมึงแล้วกันเดี๋ยวกูจะลืมนะก็คือว่า
อ่า ค่อย อ่าอ่าได้ค่อยค่อยพูดไป
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยสังเกตไหมว่าตอนวันที่เขาติดหัวใจวันวาเลนไทน์เนี่ยมันมีแค่เมืองน่านคนเดียวฝ่ายเดียวนะที่ติดหัวใจให้กับ
อ่า อ่าใช
เจ้าปี
่ ไอ้เจ้าปี
ปีไม่ได้ติดหัวใจกลับไปนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในความรู้สึกของเราอ่ะมันเหมือนกับว่าหัวใจของปีอ่ะมันได้รับเอาความเป็นเมืองน่านอ่ะเมืองน่านใช่ไหมเมืองน่านของเมืองน่านอ่ะเข้ามาในใจเขาแล้วไงเข้าใจปะเหมื
อืม ใช่ ลูกตา
อนแบบมันเข้าไปอยู่ในใจของปีแล้วอะแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าใจของปีจะเข้าไปอยู่ในใจน่านทุกคนซึ่งมันค่อนข้างแบบชัดเจนมากว่าจริงๆแล้วอะจริงๆแล้วก็คือเอาง่ายๆคือปีอะนกจากน่านแน่นอนในความรู้สึกเรานะ
อ่า อ่า เออ ใช่
และด้วยจาก symbol ตรงเนี้ยมันเป็นตัวบอกด้วยไงถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าอีกคนนึงเขาแบบอยากจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดสมมติเราให้หัวใจของเราไปอะแล้วเขายังเก็บไว้อยู่เรามันก็จะ obvious แล้วไงว่าเฮ้ยเขาก็ชอบเราเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ซีรีส์อาจจะต้องการสื่อตรงนี้ก็ได้ว่าเอ้ยใจของปีอ่ะมันมีเมืองน่านอยู่ตรงนี้แล้วเข้าใจปะจริงแล้วมันก็
อ่ามีเมืองน่านอยู่ที่หัวนม
จริงๆแล้วปีก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเมืองน่าน ซึ่งเมืองน่านก็เป็นแบบดาวมหาลัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ตามเส้นเรื่อง
อ่า
แล้วไงต่อเพื่อน
ก็พูดถึงตามเส้นเรื่องในเนี้ยก็คือเขาก็สื่อสารชัดอะว่าจริงๆแล้วปีไม่ได้เป็นคนที่ดู perfect หรือดูเก่งอะไรเขาคาดหวังที่จะแบบได้กับเมืองน่านมันจะมีฉากหนึ่งที่ตอนที่ปีตีแบดอะขนาดปีตีแบดอะยังตีแพ้เด็กอะแต่ว่ากำลังไปหวังไอ้เจ้าเมืองน่านที่เป็นถึงระดับคทากรมันแอบ abstract เหมือนกันนะตรงนี้ <laughs>
อืมใช่มันแอบ abstract
ดู abstract นิดนึงก็คือแบบเหมือนประมาณว่าเอ้ยจริงๆแล้วแบบคนไอ้เจ้าปีที่ชอบเมืองน่านเนี่ยมันเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะเป็นคนที่แบบแทบจะ
อืม
บรมห่วยของแท้เออไม่มีอะไรมาเทียบแล้วมาดันไปชอบกับคนที่เขา
ใช่
perfect มากๆ
อืมใช่แล้วนะคะ
อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นเนาะ จนเมื่อมีหมอกเข้ามาเออจนเมื่อมีหมอกเข้ามานะคือปีก็ไม่ชอบเลยแหละเออเรียกว่าปีไม่ชอบเลยพอดูไปเรื่อยๆใน
อืม
MV ตัวเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยเหมือนหมอกเขาค่อยๆมีตัวตนในชีวิตของปีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบ
อืม ใช่ใช่ใช่
เรียกว่าตัวกวนอ่ะตัวกวนใจแล้วกันเนาะไม่อยากเรียกว่าตัวกวนส้นตีน
ก็มากเกินก็แรงเกินไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็แรงเกิน
มันเป็นมุก
ก็แรงเกินนะไม่ขนาดนั้นนะคะโอเค
ไม่คือสวมบท character ของปี
ซึ่งไอ้ขั้นตอน <laughs> ซึ่งไอ้ขั้นตอนของความสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกันในซีรีส์อีกทีหนึ่งเนาะ
อ่าใช
แต่ว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องสัญลักษณ์นะคะทุกคนซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมด3สัญลักษณ์ที่เราเถียงกันเมื่อวานนี้อย่างบ้าคลั่งนะคะ
่ อ่าเถียง เถียงมาก
นั่นก็คือลูกโป่งสัญลักษณ์ปลานะคะและอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่เราไม่รู้ว่าทุกคนได้สังเกตไหมนั่นก็คือลุงกินน้ำหรือว่าสายลุงนั่นเองนะคะทุกคน
เออ อืม
ซึ่งเราเพิ่งเจอมาทุกคนว่ามันปรากฏอยู่บนแปรงสีฟันของปีใน episode ที่2 part ที่4ด้วยนะคะรูปปลากับสายลุงกูเพิ่งเปิดเจอเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นอันเดียวกันกับตอนจบของ
เอาเหรอ เหรอ
MV นี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาพูดกันตรงนั้นนะแต่ว่าเราจะมา discuss กันเรื่องลูกโป่งก่อน
อ่าพูดถึงเรื่องโปก่อน
เมื่อกี้นี้เนี่ยเราเห็นลูกโป่งอยู่2แบบนะทุกคนนั่นก็คือลูกโป่งสีเข้มกับลูกโป่งสีอ่อนที่อยู่กับนักร้องเมื่อกี้นี้นะคะซึ่ง
อ่า
เราไม่รู้นะว่าเขาตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจนะแต่ในความรู้สึกของเราอ่ะมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันจะเป็นคู่รองหรือว่าเป็นคู่หลักนึกออกปะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าคู่หลักเนี่ยเขาจะเป็นสีเข้มตลอดแต่ว่าเนี่ยอย่างน้องหลุยเนี่ยคือเขาได้เป็นแสดงเป็นคู่รองเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเป็นสีอ่อนมันก็จะเป็นจุดที่บอกว่าเออน้องคนนี้แสดงเป็นคู่รองจริงๆ
อ่าใช่ อืม
คู่ของน้องเนี่ยจะเป็นคู่ที่เกิดขึ้นหมายถึงว่าเป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งในซีรีส์นี้จริงๆอารมณ์ประมาณนั้นทีนี้เนี่ยคำถามคือเราเชื่อว่าทุกคนอาจจะคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของลูกโป่งกันเยอะมาก
อ่า อ่า
discuss กันเรื่องเนี้ยเยอะมากว่าสรุปเป็นอะไร
คง สะกิดใจแหละเอาจริง
ตั้งแต่ แบบใน
ตั้งแต่เปิดเรื่องแล้ว
เขาเรียกว่าใน ad ในทุกอย่างคือมันมีลูกโป่งหมดเลย
ใน
แต่ให้ทุกคนลองสังเกตนะคะ
เออ
ที่ประมาณกลางเพลง มันจะมีอยู่ตรงนึงนะที่หลุยเนี่ยมันจะเป็นจุดหนึ่งประมาณแบบ baby can you see รอบแรก ซึ่งหลุยเนี่ยเขาจะแหวกลูกโป่งออกมาทุกคน ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยหลุยเนี่ยเขาเอาลูกโป่งไปไว้ข้างๆตัวเองก่อนหน้านี้จำได้ปะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แหวกลูกโป่ง
อ่ะ อืม
ตรงนี้แหละที่ทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าลูกโป่งจะเป็นปลาจริงๆไหมหนึ่งนะคือเราเชื่อว่าทุกคนอาจจะเข้าใจว่าลูกโป่งเป็นปลาแต่เราอะไม่รู้สึกว่าลูกโป่งเป็นปลาแต่ต้น
อืม อืมคืออีนี่ก็คิดว่าเป็นปลาก็คือนั่งเถียงกันอยู่ว่าแบบมันก็หมูคือปลาเว้ย
ละ อ่ะ คือ มึงคิดว่าเป็นปลาเหมือนกันใช่ป่ะแต่กูไม่คิดว่าเป็นปลาแต่ต้นไม่งั้นน่ะเขาไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องใช้ลูกโป่งเข้าใจปลาได้เลยมึงเข้าใจปะกูเลยงงเว้ยว่าทำไมต้องใช้ลูกโป่งจนกระทั่งแบบมาดูฉากสุดท้ายทุกที่เขาปล่อยลูกโป่งขึ้นฟ้าแล้วมันเหลือแค่ที่เราคิดกันก็คือเหลือแต่ปีกับหมอกถูกปะ
ใช่ อืม อ่า อ่า อ่าใช่
แต่เขาปล่อยลูกโป่งขึ้นฟ้ามันทำให้ทัศนวิสัยมันเหลือแต่คนที่อยู่ตรงหน้าเราเว้ย
อ่า
เข้าใจปะสมมุติว่าลูกโป่งมันอยู่รอบๆอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่รอบปีกับหมอกปีก็จะมองไม่เห็นหมอกหมอกก็จะมองไม่เห็นปี
อ่า อืม
แต่เมื่อปล่อยลูกโป่งทุกลูกลอยขึ้นไปแล้วมันก็จะเหลือแค่ปีกับหมอกเว้ย
อืม
คือมันเป็นสัญลักษณ์ของแบบขอโทษนะขอแบบ deep เลยนะคือเรา deep เลยก็คือว่าเราคิดว่า
ดีมาก
<laughs> ก็คือเราคิดว่าลูกโป่งเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเมืองน่านอะก็คือถึงแม้ว่าเราจะรักอะแต่ว่าเราก็ต้องปล่อยมันไปเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่รักเราเขาไม่ได้ตอบรับความรู้สึกเราเหมือนคนรอบๆตัวเราอะเรามีคนรอบๆตัวเราเยอะมากเลยแต่มีอยู่ไม่กี่คนหรอกที่จะอยู่เคียงข้างเราที่จะเหลืออยู่ตรงหน้าเราแล้วคนนอกนั้นเราก็ต้องปล่อยมันไปเว้ยเราคิดว่าลูกโป่งอะมันคือสัญลักษณ์ของการปล่อยสิ่งเหล่านั้นไปเช่นเดียวกับแบบเวลาที่มันกำลังจะเข้าในซีรีส์แล้วมันจะมีคำว่าปลาบนฟ้าอยู่ตรงกลางแล้วมีลูกโป่งลอยข้างๆทุกคนสังเกตไหม
อืม อืม อ่า
คือจุดรวมสายตามันอยู่ตรงกลางทำไมเขาไม่เอาลูกโป่งลอยตรงกลางขึ้นมาทำไมต้องเป็นปลาบนฟ้าตรงกลางแล้วมีลูกโป่งลอยข้างๆนั่นหมายความว่าไอ้ข้างๆเนี่ยจะบอกว่าไม่สำคัญก็ได้แต่มันก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการแบบแค่เครื่องประดับแล้วก็แบบปล่อยแล้วมันก็ลอยหายคือกูสงสัยตรงนี้ด้วยมันเลยทำให้กูคิดว่าแม่งไม่ใช่ปลาแน่ๆดูจากหลายๆหลายๆองค์ประกอบว่าเขาเอาลูกโป่งไปไว้ตรงจุดไหนของอาร์ตของกราฟิกของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ อ่า อืม
แล้วมันมาอ๋อมากกว่าเดิมตรงที่ว่าตอนจบของ OST เนี่ย
อ่า
มันซูมไปที่สายรัดข้างหลังของหมอกแหละ
อ๋อใช่ใช่ใช่ใส่
<laughs> ซึ่งมันมี
คล้องคอใส่ของคอด้านหลัง
สายของคอซึ่งมันมีปลากับมีสายลุงอยู่
อ่าต้องดูดีๆต้องดูดีๆนะ
คือ
คือแบบเห็นยากมาก
ทุกคนต้องดูดีๆนะ
เห็นยากมาก
แต่เราเห็นตั้งแต่ครั้งแรกเราเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่เราดูเลยแล้วด้วยความที่เมื่อกี้เนี้ยได้ลองดูซีรีส์วนอีกรอบนึงเนี่ยก็เห็นสัญลักษณ์นี้เช่นกันที่แปรงสีฟันของปีซึ่ง
ของปี อ่า
ทุกคนไปดูได้เขาไม่ได้ insert โฆษณาอะไรใดๆตรงนั้นเลยนะแสดงว่ามันเป็นสัญลักษณ์อยู่แล้วว่าปลาจะอยู่บนฟ้าได้อย่างไรทุกคนปลาเนี่ยไม่สามารถอยู่บนฟ้าได้ถ้าปราศจากน้ำใช่ปะ
อ่า อ่า อ่า
แต่ถ้ามันมีลุงกินน้ำอ่ะปลาอยู่ได้ปะก็มีน้ำแล้วปะ
ก็ลุงมันกินน้ำอ่ะ
ปลาก็อยู่ได้ไงมึงจบ
ก็ลุงมันกินน้ำอ่ะ
ใช่ไงก็ลุงมันถึงมันลุงมันมีน้ำหล่อเลี้ยงไงปลาก็เลยอยู่ได้มึงเข้าใจปะ
ก็ลุงมันกินน้ำแล้วมันจะมีน้ำได้ยังไงอ่ะ
ก็เพราะว่ามันมีน้ำไงลุงมันถึงมีเข้าใจปะ
โอเค
อันนี้แบบ abstract นะ
โอเคถือว่าดีฟ
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีน้ำอยู่เนี่ยจะไม่เกิดรุ้ง
อืม
ทุกคนนึกออกปะตามวิทยาศาสตร์เลยนะไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงไม่เกิดรุ้งเพราะฉะนั้นตราบใดที่มีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ปลาก็อยู่ได้คือเรื่องเนี้ยมันสอนให้เรารู้ว่าต่อให้แม่งจะต่างกันให้ตายยังไงอะคือถ้ามันจะอยู่ด้วยกันอะมันไม่มีทางที่จะอยู่ด้วยกันได้คือไม่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้แค่ไหนมันเป็นไปได้เว้ยคือแบบ
อ่ะ อ่า
love no border นะคืออันนี้เราชอบมากไม่รู้ว่าแบบเป็นคนกำกับซีรีส์เลยคือคิด
อืม
deep ขนาดนี้ไม่รู้แต่ว่าถ้า deep ขนาดนี้ได้อะคือกูนับถือมากโอเคมากที่ใช้สัญลักษณ์เหล่านี้จริงๆแต่คือเรารู้สึกว่าเรายอมรับกับแบบอันนี้ได้แล้วเรารู้สึกดีด้วยที่แบบด้วยความที่มันมีความต่างกันเยอะมากพอเวลาเรารู้มันแบบมาอยู่ด้วยกันได้อะมันทำให้เรารู้สึกดีอะเข้าใจปะทำให้เรารู้สึก feel good อย่างเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่แบบ
โหดเกิน อืม ใช่
literature นึงแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากๆแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถฟันธงได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ต้องเป็นซีรีส์ที่
อืม
feel good อย่างแน่นอนเพราะว่าจากเพลงประกอบของมันเองแล้วจากคีย์ที่มันใช้เนี่ยตาม key characteristic ของทางดนตรีแล้วเนี่ยคีย์
อ่า อ่า
A major ถือว่าเป็นคีย์ innocent นะคะอธิบายเกี่ยวกับความละเอียดของความรักเกี่ยวกับความรักที่สดใสความรักแรกแย้มรักแบบ innocent รักบริสุทธิ์เป็น
อ๋อ innocent เหรอ อ่า ก็คือคีย์เจ้านางเอางี้
แบบเป็น decoration เลยทุกคนมันถือว่าเป็น innocent แสดงให้เห็นว่าคือไม่รู้นะว่าคนแต่งเพลงแต่งด้วย feeling หรืออะไรแต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่า feeling คุณรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะให้เพลงนี้มัน innocent อยากให้เพลงนี้มันเศร้าอย่างเงี้ยมันก็จะตรงกับ key characteristic อยู่แล้วซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าอ้างอิงตรงนะคะทุกคนตรงเป๊ะๆเลยนะคะซึ่งส่วนตัวเองเนี่ยลองหลายๆคีย์แล้วเรารู้สึกว่าเออคีย์นี้ลงตัวที่สุดดูสว่างที่สุดแล้วก็ดูแบบนุ่มนิ่มที่สุด
อืม อืม
คือถ้าเป็นคีย์อื่นมันอาจจะดูงดงามเกินไปมันอาจจะอธิบายถึงแบบสีของสีฟ้าที่คู่กับสายรุ้งไม่ได้เข้าใจไหมทุกคนคือสีมันโอเคมากแล้วก็ลงตัวมากนะคะจริงๆในเพลงก็จะมีเสียงหยดน้ำอยู่ตลอดเวลาด้วยถ้ามึงฟังดีๆ <laughs> มันจะมีเสียงหยดน้ำก่อนจังหวะ
อืม ได้ยินอยู่ตอนท้ายเนี่ยตอนท้ายนี่ได้ยินอยู่
ใช่แต่ว่าระหว่างเพลงจะมีตลอดซึ่งมันจะขึ้นมาจังหวะที่หนึ่งจังหวะก่อนหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งตลอดแบบสี่และอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยมันจะแปลได้ความหลายความหมายเลยก็คืออาจจะแปลถึงหมอกเองก็ได้แปลถึงหมอกได้ด้วยก็แปลถึงกินน้ำได้ด้วยแปลที่อยู่ของปลาได้ด้วยก็ถือว่าโอเคมากนะเพราะว่าการที่เขาใส่
เออว่ะเออใช่ได้ยินละ
element นี้เข้าไปมันทำให้เราอินกับซีรีส์มากขึ้นที่มันมีความน้ำอยู่แล้วนะดูจาก
อืม
EP 1ที่ปีโดนน้ำสาดไปตั้งไม่รู้กี่รอบจากวินมอไซค์ก็ถือว่า
ชื่นใจ
ชุ่ม <laughs> ก็ถือว่าชุ่มชื้นอยู่นะคะซึ่งก็เราคิดว่าสัญลักษณ์ในซีรีส์เรื่องนี้ทำได้ดีมากซึ่งส่วนตัวเราก็รู้สึกอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะตั้งแต่เราดู EP ที่1เนี่ยรู้สึกว่า
ใช่ใช่
ประโยคสัญลักษณ์ของเขาดีมากแล้วก็สนุกมากทุกคนเรารู้สึก keyword มันดีแล้วก็เราเชื่อว่ามันน่าจะฝากอะไรหลายๆอย่างให้กับคนดูโดยเฉพาะเรื่องของแบบไม่มีพรมแดน
รักไม่มีเขตแดนอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรกั้นนะ
<laughs> เออไม่มีอะไรกั้น ส้มหยุดอย่างนี้เหรอ
รักที่ไม่มีอะไรกั้นเนาะ
ส้มหยุดอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้
ไม่มีอะไรกั้นเออ
เหมือนกันก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราสองคนได้มาคุยกันนะคะแล้วก็ discuss กันว่า
อื ม
OST นี้บอกอะไรแล้วนะคะซึ่งบอกตรงๆว่า
ใช่ว่า
OST นี้บอกเยอะมากที่สุดตั้งแต่ที่เคยดู
เยอะ
OST มา
แต่คือเหมือนใน OST เนี่ยมันก็คือแบบก็เหมือนมาพูดย้ำอะมาพูดเฉลยอะก็คือเราจะเห็นในตอนช่วง improvise ก่อนเข้าฮุกสุดท้ายอะที่มันจะมีหัวใจใหญ่ๆของเจ้าปีขึ้นมานั่นอะมันเหมือนเป็นการเปิดใจ
ใช่ อืม นั่นแหละ
นั่นแหละ
ซึ่งน่าจะสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นแบ่บหัวใจเล็กๆ
ใช
อยู่ในฉากเราก็จะแบบอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีอะไร แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราน่าจะรับประกันได้เพราะว่าใน trailer ก็มีใช่ไหมและใน OST ก็มีแล้วด้วย
ใช่ trailer ก็มีแล้วก็
คือมันมีมา2รอบแล้วว่า
นอกจากนั้นเสียงติ้งของมันออกมาด้วยอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งถ้าสมมติว่ามันไม่สำคัญจริงๆมันจะไม่มีการเอา
ไม่งั้นเขาไม่ต้อง
sound effect เนี่ยมาใส่ใน OST เด็ดขาดถูกไหม
จริงๆ กูแอบคิดด้วยซ้ำนะว่าฉากนั้นอาจจะเป็นฉากจูบแรกเว้ย เพราะว่ามัน
เผลอๆอาจจะเป็นฉากสารภาพรักก็ได้ใครจะไปรู้
เออคือไม่รู้เลยจริงๆ แต่คือแบบรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นฉากที่แบบสำคัญแบบต้องมีอะไรสำคัญสักอย่างก็ไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของสองคนนี้นะคะ
เออ ใช่ต้องเป็นจุดเปลี่ยนอืม
ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามซีรีส์เรื่องปลาบนฟ้ากันด้วยนะคะ ใน
ครับผม
EP ต่อไปซึ่งต้องบอกตรงว่าเด็กๆแสดงกันดีมาก แล้วก็นั่นแหละค่ะ บทของปีคือที่หนึ่ง
Legend
legend ตลอดกาลแล้วก็กูเกลียดมากอีเสียงพากย์เรื่องของอีเดือนเนี่ยกูเกลียดมาก เออนะ
ก็เดี๋ยวเราก็มาดูมาเอาใจช่วยกันดีกว่าเนาะเพราะว่าเราก็เห็นในตัว MV เนาะมันคือมันค่อนข้าง feel good แหละแต่มันก็ต้องมีอุปสรรคนิดนึงใช่ไหมรักที่มันไม่มีอุปสรรคมันก็ไม่ใช่ความรักถูกปะ
ต้องใช่ใช่
แล้วซึ่งเราก็เห็นเขาใส่มาใน MV นี้อยู่ว่าเอ้ยมันเกือบจะ break up อะไรประมาณนั้น
มันเกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะกว่าคนจะเข้าใจกันกว่าจะได้รักกันดีๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคน
อืม ใช่เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนั่นแหละว่าอะไรยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ไปพร้อมๆกับเราละกันเนาะ ก็ใครที่อ่านนิยายมาก็มีอะไรก็มาเม้าท์มอยกันได้แต่อย่า
เออมันยาวแล้ว
spoil นะขอร้อง ครับผมก็ขอฝากคลิปreact
อืม
recap ใน OST ไออะไรนะ Original Soundtrack ในเพลงปลาไอเพลงข้างๆนะฮะ OST ปลาบนฟ้า Fish upon the Sky นะครับผมไว้ให้กับครั้งนี้ด้วยแล้วกันเนาะโอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ Channel ของเราด้วยนะจ๊ะใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคครับผมถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราก็ไปกันก่อนนะฮะเจอกันใหม่อีกคลิปหน้านะครับผมถ้างั้นวันนี้ไปแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ บ๊ายบา
ไปบ๊ายบาย
ย